สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่น ม้าสีหมอกม่วงนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นม้าสีหมอกม่วง งวดนี้ เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันได้เลยจ้า ศูนย์เจ็ดแปดนะคะปากแดงศักดิ์สิทธิ์เนาะศูนย์เจ็ดแปด เด่นเจ็ดโดยเฉพาะเลข มีเจ็ดอะไรบ้างคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้า เลขเด่นปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ส่วนเลขไอ้ไข่นั้นก็เด่นเจ็ดเช่นกันนะคะ เจ็ดกับหก เลขปกหนังสือนะคะ ก็เด่นเจ็ดเนาะไอ้ไข่ก็เด่นเจ็ดกับหก อันนี้เด่นเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้า บางสำนักก็มาแปดเก้าเนาะ แต่ว่าที่เด่น น่าเอาไป พิจารณาก็คือเลขแปดนะคะ เลขแปด เจ็ดกับแปดเนาะ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนะคะเจ็ดกับแปดส่วนมากนะคะ นี่ค่ะ เด่นแปดนะคะเด่นแปด พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย สี่เจ็ด ห้าแปดสี่แปดนะคะ ห้าแปด เด่นแปดนะคะเด่นแปด เด่นแปด เนาะ หน้านี้เด่นเจ็ดเด่นแปดนะคะ แอดก็เลยเอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณา เด่นเจ็ดนะคะ ส่วนมากเขาจะเด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ด อันนี้ก็ เด่นสี่ เด่นเจ็ดเด่นแปดนะคะ หรือจะเป็นสี่เจ็ดหรือจะเป็น <coughs> เจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดหรือไม่เนาะ เลขเด่นม้าสีหมอก ม่วง นี่ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนะคะ ถล่มเจ้ามือเด่นแปดกับห้า สิงโตแดงสองเจ็ดเก้า ซุปเปอร์เฮงเฮงหกล่างสามเจ้าพ่อปากแดงสี่กับเจ็ดแล้วก็รองแปดนะคะ ตัวนี้จะเข้าหรือไม่เนาะ แต่ว่าตัวเด่นของเขาก็คือเลขเจ็ดนะคะเจ็ด เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะคะ ตัวเด่น นี่ค่ะ เลขเจ็ดเลขแปด เจ็ด แปดแล้วก็ แล้วก็เอาตัวไหนดีคะ แล้วก็สี่เนาะ สี่แปด แต่ว่าอันนี้เด่นศูนย์นะคะนี่ ม้าสีหมอก มาดูฟ้าลิขิตบนเด่นสี่นะคะ อาจารย์หนูก็เด่นเด่นแปดแล้วก็เด่นสี่นะคะ อาจารย์หนูก็เด่นสี่ ล่างเด่นแปดอันนี้ล่างเด่นเก้า เลขงวดนี้จะมีแปดหรือไม่เนาะ เลขเด่นเลขติดแปดนั้น มาแรงจริงๆโดยเฉพาะเลขเด่นม้าสีหมอกม่วงเนาะ ฟันธง เลขฟันธงศูนย์แล้วก็หก เลขแม่นบนห้าเลขแม่นล่างแปด ฟ้าลิขิตก็มาแปดนะคะฟ้าลิขิตก็มาแปด ม้าสีหมอกมาสี่บน สั่งลุยมาแปด เจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียน เด่นเจ็ดนะคะเด่นเจ็ด มาดูตัวจับคู่เข้าไหม เอาไปพิจารณานะคะ เจ็ด เด่นห้ารองสี่ เลขตัวนี้มาแรงนะคะเจ็ดสี่สี่เจ็ด เอาไปพิจารณานะคะไปซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ มีโอกาสถูกนะคะ เด่นเจ็ด ก็จะมีเจ็ดอะไรบ้างนะคะ ส่วนมากของเขาก็เด่นเจ็ดเด่นแปดเนาะ เด่นเจ็ดเด่นแปด นี่ค่ะ เลขฟันธงมาศูนย์ บนนะคะฟันธง ครูผู้เฒ่านำโชคเจ็ดบนแปดล่าง ก็สลับกันนะคะยอดธง ยอดธงเขาก็มาเจ็ดนะคะเจ็ดบนแปดล่าง สลับกัน เลขแม่นบนห้ากับแปด สั่งรุยแปดกับห้า นี่เจ็ดแปดห้า หรือไม่ เจ็ดกับแปดมาแรงนะคะ นี่เจ็ดกับแปดมาแรง เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงเจ็ดกับแปดมาแรงเนาะ มาแรงมาก แต่เอสคิดว่าแปดเข้าเจ็ดเข้า ถ้าแปดเข้าก็คือ สองห้าแปดสองแปดห้าเนาะแปดห้าแปดห้าสอง ถ้าเจ็ดเข้าแอดก็คิดว่าเป็นล่างนะคะก็คือเลขเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ด มาดูเลขจับคู่นะคะจับคู่ส่วนมากเขาจะเข้าประจำนะคะ เลขจับคู่เดี๋ยวแอดเอาให้ท่านผู้ชม พิจารณาเนาะสรุปแล้วเลขเด่น ม้าสีหมอกม่วงก็คือเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดสี่ แปดนะคะ เลขเด่นของเขาเจ็ดสี่แปดหรือจะเอาไปจับคู่ ถ้าแปดมา ก็จะเป็นสองแปดแปดสองเนาะส่วนมากนี้แล้วก็แปดห้าห้าแปดถ้าแปดมา ถ้าเจ็ดมาก็จะเป็นเจ็ดสี่นะคะเจ็ดสี่สี่เจ็ด ท่านมาชมถ้าแปดมานะคะเดี๋ยวแอดเอาให้ให้ชมนะคะ ถ้าแปดมานี้ก็จะ นี่ค่ะ มีแปดหนึ่งแปดสองแปดหก ถ้าสี่มาก็จะเป็นสี่หนึ่งสี่สองสี่หก แต่ว่าส่วนมากแอดก็จะชอบ สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะเพราะว่าเจ็ดมา เลขเด่นล่างนะคะมาสี่กับแปด จะเข้าไหมสี่กับแปด ถ้างวดนี้สองแปดแปดสองเข้าเนาะเราก็ เฮงเฮงกันตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว เนาะหาซื้อไม่ได้แล้ว เจ็ดสี่กับ สองแปดเนาะ สองแปดแปดสอง เจ็ดสี่สี่เจ็ด ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่าน เอาไปพิจารณาดูดีๆนะคะ เลขเด่น ม้าสีหมอกม่วง ส่วนมากของเขาจะเด่น เจ็ดนะคะ เด่นเจ็ด เด่นเจ็ด แล้วก็เด่นแปด ถ้าเด่นแปด ก็คือตรงนี้นะคะ แปดหนึ่งแปดสองแปดหกนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นบนนะคะ ก็เป็นหนึ่งห้าเก้า สองห้าแปด สองห้าเก้านะคะ ถ้าแปดมาก็คือ ห้าแปดแปดห้า แล้วก็สองแปดแปดสองนะคะ ก็ขอให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดี ค่ะ